สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับเราจะพาเพื่อนๆไปหาดใหญ่นะครับ โดยการที่เราจะนำพระสมเด็จนะครับนี่เลย ซึ่งมีใบหนังสือรับรองใบตรวจ ดี เอ็น เอ นะครับ จำนวนเกือบหกสิบองค์นะครับเพื่อไปส่งให้ลูกค้านะครับต่างประเทศนะครับ แล้วก็จะมีพระอื่นๆที่ไปนำเสนออีกนะครับ อ่านี้เลยนะครับก็ประมาณเบ็ดเสร็จแล้วเกือบสามร้อยองค์นะครับคัดอย่างดีนะครับเพื่อจะให้ลูกค้านะครับนะ เดี๋ยวเราเดินทางไปหาดใหญ่นะครับจากสมุทรปราการถึงหาดใหญ่นะครับ เพื่อนๆติดตามกันในคลิป นะครับผม ตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันเที่ยงคืนนะครับ เที่ยงคืนวันที่สอง มุ่งหน้าสู่ หาดใหญ่ นัดลูกค้าไว้ คุยธุรกิจแล้วก็เอาพระสมเด็จไปให้ดูด้วยไม่ใช่ไปให้ดูแล้วล็อตนี้เขาสั่งออเดอร์ไว้นะครับประมาณสี่สิบองค์นะครับ ตรวจ ดี เอ็น เอ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะทำ คลิปต่อเนื่องไปนะครับตอนนี้กำลังขึ้นสะพานพระรามสอง ตอนนี้ก็ตีสามแล้วนะครับ จากสมุทรปราการตอนนี้เราเดินทางเข้าสู่ จังหวัดชุมพรนะครับอำเภอทับสแกนะครับ ตีสามแล้วกลับกันยาวๆทั้งคืนนี้นะครับ กรุงเทพหาดใหญ่นะฮะ ตื่นเช้าไปกันต่อนะครับ กาแฟนะครับ กาแฟเซเว่น
เกเจ็บปวด
ชุมพรแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ เจ็ดโมง <coughs> โอ้ยน้ำร้อนลวก กาแฟเซเว่น ชมบรรยากาศตอนเช้าไปก่อนนะครับ
ว่า ว่า ว่ามันเลยมันเลยใกล้นาฬิกา ทุกคืน มันว่ามันมันเป็นคนนอนวันนี้เลย
นี่เราเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานี
แฟนใหม่แล้วแต่ไม่ลืมแฟนเก่าแบบพวกเราเราไปโดนนะฮะ
แปดโมงครึ่งแล้วจ้า
มากี่ครั้ง
ตอนนี้เราถึงสุราษฎร์ธานีแล้วจ้า แยกป่าเวนะครับทางไปชัยยาและกิ่งวิภาวดีนะครับ ตอนนี้เข้าเมืองนะครับถนนเอเชียนะครับ ร็อกกันเช้าๆไปเลยนะครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ชัยยาเข้าพุนพิน ฟังวัยรุ่นเก้าสิบฟังฟัง จะไม่คิดอะไรให้ดี พอมีคนมันหลอกใจรัก สุราษฎร์สุราษฎร์สุราษฎร์ กับหัวใจเอาให้กันดีแล้วก็ความรัก พอเจอจริงๆแต่จะยืนงง ใจมันถึงตรงลงรักเธอจนหมดใจ มันเอาแต่เพลอไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง เพลอเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย กลับหัวใจ สุราษฎร์ธานีสุราษฎร์ธานี ตอนนี้เรามาถึงสุราษฎร์ธานีนะครับอำเภอบ้านนาสารนะครับเป็นบ้านเกิด ของผมนะครับ เดี๋ยวจะแวะเข้าไปหาแม่ นี่ไม่ได้บอกล่วงหน้านะครับ เซอร์ไพรส์
ปัดกวาด
มาหา
มือมัน
แม่นะครับ
หลังนู่นเลย
ทีนี้ก็จะออกเดินทางไปต่อที่หาดใหญ่นะครับ
มันหลังนู่นเลย
ตอนนี้นะครับเรากำลังออกจากอำเภอบ้านนาสารสุราษฎร์ธานีนะครับเข้าสู่ เขต
แดงเขียวฟ้า
อำเภอ ทุ่งสงนะครับ เข้านครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะมีนัดกับพี่เล็กนะครับวิวณัฐพลนะครับเจ้าของเพลงกบในกะลานะครับ ว่าพี่เล็กเนี่ยจะเล่นคอนเสิร์ตที่นครเนี่ยพอดีเนี่ย ในระหว่างทางที่เราจะไปถึงลูกค้าในวันที่สี่เนี่ยเราก็มีกิจกรรมให้ให้ทำอีกมากมายในทริปนี้นะครับก็คือเหมือนประมาณว่าเที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับ เจอกัน ต่อไปนะครับ และแล้วฝนก็ตกจนได้นะครับ เราก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับในการเดินทาง ยิ่งเดินทางไกลเนี่ยนะครับ เราต้องใช้ความระมัดระวังเป็นที่สุดนะครับ ตอนนี้เรากำลังแวะ ทำบุญที่วัดสวนขันนะครับวัด วัดธาตุน้อยนะครับวัดพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับที่อำเภอที่จันดีนะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอำเภอช้างกลางนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในวัดกันนะครับ นี่จะเป็นทางเข้านะครับวัดธาตุน้อยนะครับ พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ภายในก็จะมีการสแกนนะครับตรวจวัดอุณหภูมินะครับ นี่เราเข้ามาในภายใน วัดธาตุน้อยนะครับจะเป็นในส่วนของ ลานนะครับเจดีย์ลานตรงนี้เป็นมหรสพอาจผมว่าน่าจะเป็นการแก้บนนะครับ อ่า เดี๋ยวก็มา เช่าบูชาดอกไม้นะครับ จากที่เรา บูชาเช่าบูชาดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปข้างในนะครับไปสักการะบูชาพ่อท่านคล้ายนะครับ ทางขึ้น ขึ้นทางขึ้นนะครับ
ข้างบนเลยพี่
เราก็จะมาสักการะตรงนี้นะครับเพื่อจะวางธูปเทียนดอกไม้นะครับ แล้วก็จะขึ้นไปแปะทองข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินขึ้นไปแปะทองด้านบนกันนะครับ นี่เป็นทางขึ้นนะครับ ฝั่งนั้นเป็นทางลงอันนี้เป็นทางขึ้นนะครับ ซึ่งเป็นชั้นบนไปติดทองที่เจดีย์กันนะครับ เราก็จะมาแปะทองกันนะครับภายในเจดีย์นะครับก็เป็นสรีระสังขารของพระท่านคล้ายนะครับ พระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์วัดธาตุน้อยวัดสวนขันนะครับ ตรงนี้เป็นทีมงานพี่แอดกับพี่ขาวนะครับ ภายในก็จะมีภาพวาดศิลปะมากมายนะครับ หลังจากที่เราทำบุญวัด ธาตุน้อยกันแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังมุ่งหน้าผ่านเขตเมืองลัสกานะครับเข้าสู่ใจกลางเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน ที่ ในเมืองเลยครับ นี่เป็นภูเขาที่สูงที่สุดของจังหวัดนครนะครับหรือเป็นในเขตพื้นที่ภาคใต้เลยก็ว่าได้ครับเรียกภูเขาเหมนนะครับ สูงมากนะครับผมก็จำไม่ได้ว่าสูงเท่าไหร่แต่ก็สูงมากตรงนี้จะมีน้ำตกลุงชิงนะครับเราต้องผ่านน้ำตกลุงชิงเนี่ยเป็นน้ำตกที่สวยงามแล้วก็อันตรายด้วย นะครับ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวก็ค่อนข้างที่จะเที่ยวเยอะแล้วก็มีผู้เสียชีวิตเยอะ แต่วันนี้เราคงไม่ได้แวะครับถ้าแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยทำคลิปเดินทางอย่างเดียวเพื่อนก็เบื่อแล้ว นี้เราก็มาถึงที่พักแล้วนะครับโรงแรมนะครับ วันนี้เราก็เหมือนเดิมมีภารกิจนะครับคืนนี้ มีภารกิจนิดหน่อยเดี๋ยวไปดูกันครับว่าเป็นภารกิจอะไร กว่าจะถึงหาดใหญ่นะครับ ผมก็ต้องแบบมีการเดินทางยาว ภารกิจคืนนี้นะครับ
แค่เธอบอกกัน ว่าจะทิ้งกัน ฉันก็ไม่คว้า รู้ ถ้าเราจะต้องแยกทาง ไอ้คนที่เจ็บปางตายคงไม่ใช่เธอ จะมือเขาโอบกอดเขาก็เหมือนที่เราเคยเคยที่เธอทำมันทิ้งตา มันแทงใจฉันเหลือเกินบอกได้ไหม ว่ามันเกิดอะไร ในใครบอกว่ารักในใครบอกไม่ทิ้ง รักใครรักจริงแล้วทำแบบนี้เพื่ออะไร ฉันเองก็ ว่าเธอนั้นลงเชื่อแต่เขาหน้ามือตามัวหรือ อย่าให้เขาคอยหลอกเธอ อย่าบอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉัน แค่เราไม่ได้รักกัน แต่ฉันนั้นรักเธอ อย่าบอกทางเลือกยังมีเสมอ มันแค่เพื่อเธอ อยากให้เจอคนดีกว่านี้ เธอรักไปที่ไหน เมื่อไรจะเลิกกับเขา ฉันรออยู่รู้หรือเปล่า อยากให้เธอที่เขาเสียทีใจ ต้องเจ็บเพราะเขา เธอควรเข้าใจสักที อยากให้ลองบอกคนคนนี้ จะทำ ไม่ผิดมา ก็ไม่ได้อยู่ยาก แต่แอบหวังว่าข้างใน ไม่รู้ ว่าเธอจะเข้าใจไหม ก็เขาไม่ดีช่วยไม่ได้ ใจไว้ต้องบอกเธอ อยากบอกว่าไม่ใช่เรื่องของฉันแค่เราไม่เธอเลือกอย่างนี้เสมอ มันก็แค่ห่วงเธอ อยากให้เจอคนดีกว่านี้ อาจจะรักกันไปที่ไหน เมื่อไรจะเลิกกับเขา ฉันรออยู่รู้หรือเปล่า อยากให้เธอที่เขาเสียที ใจ ต้องเจ็บเพราะเขา เธอควรเข้าใจสักที อยากให้ลองมองคนที่ดี สักครั้ง เปิดโอกาสให้คน ถ้าหากเป็นเรื่องจริงว่าฉันถูกทิ้งก็เอาแต่อย่าต้องให้เราได้ไหม ที่รัก ทิ้งก็ไปเถอะทิ้งฉันด้วยความจริงได้ไหม รักใครก็ไปเธอต้องให้เวลาเธอปิดตาฉันเอาไว้เหมือนนี้ไม่เข้าใจเรื่องที่เกิด ถ้าตัวเธอลองใจจริงและเธอทิ้งก็ไปเถอะทิ้งฉันด้วยความจริงได้ไหม รักใครก็ไปเลย No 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 no
หลังจากเมื่อคืนเราแวะพักกลางทางกันแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้องออกเดินทางต่อไปสู่หาดใหญ่นะครับ ตามที่ได้นัดหมายไว้นะครับ ดูกิจกรรมในวันนี้ต่อนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วก็จะจบภารกิจยังไง รถตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีไฟเครื่องโชว์ด้วยนะครับ
นะ
นี่เราเข้าทางเส้น
เป็นกับบาน
ไปทางระโนดนะครับโอ้ยมีกังหันด้วยครับ ผลิตกำลังไฟฟ้า กังหันเนี่ยรู้สึกเป็นของปากพนังหรือเปล่าวะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องใช่นะใช่ นี่ลูกน้ำปากพนังหรือเปล่าเส้นเนี้ย
นั่นคือลบ ลบ
มนรักริมเขื่อนเขื่อนปากพนังน่าจะเป็นเขื่อนปากพนังนะแถวนี้ ว่านะ
มีไล่ตัวตัวใช่ไหม
มันกังหันตรงนี้ดีกว่าเห็นชัด
ตัวนู้น
ที่มันเป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ใช่ใช่ใช่ปากพนัง
พนัง
อันนั้นริมเออกังหันน่าจะเป็นริมติดมันแค่มันริมทะเล
นี่ครับเส้นนี้นะครับจะเป็น ดูกังหันนะครับพัดลมนะครับ อ่า <laughs> ตอนนี้พี่แอนของเราก็จะถ่ายด้วยขับรถไปด้วย <laughs> จะไม่มีมือมงไม่มีมือจับพวงมาลัยแล้วนะ
ทำไม
สร้างกำลังไฟฟ้าอ่าน่าจะเป็นเส้นปากพนังจริงๆด้วยติดริมชายหาดนะครับ
ใส่ใส่
ไซเอาบัวไซใช่บัวไซบัวไซ อ่าริมชายหาดบัวไซ โอ้ริมทะเล มีจุดพักหรือเปล่าวะเนี่ยเอาไว้ อ่า
เนี่ย
<coughs> ตอนนี้เราก็มาครึ่งเส้นทางนะครับแวะหาอะไรกินข้าวกินข้าวเช้ากันก่อนแต่ที่กินของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะ ว้าวหน่อยนะครับ อ่าเป็นไงพี่แอดชอบ พี่แอดก็บอกว่าไม่ได้ไม่ได้ออกทะเลเลย
เยี่ยมเยี่ยม
พอดีเราซื้อเหนียวไก่มานะครับก็ไม่หาที่กินกัน มาภาคใต้มานครมาหาดใหญ่เนี่ยต้องกินเหนียวไก่นะครับ เหนียวไก่สูตรสองที่เนี่ยค่อนข้างที่จะอร่อยนะครับ ตำคาเฟ่นะครับที่นี่นะครับ โอ้ ผมว่าหลายคนดูคลิปนี้คงต้องอิจฉามากเลยนะครับกิจกรรมของเราเนี่ยกว่าจะถึงหาดใหญ่เนี่ย ตั้งแต่กรุงเทพยัน ผ่านมาทุกจังหวัดเนี่ยกิจกรรมของเราเนี่ยเส้นทางของเราเนี่ย เหมือนคล้ายๆแบบเดินทางไปทำงานเนี่ย three in one นะครับพักผ่อนไปด้วย ทำงานไปด้วย อ่า ว้าวนะครับว้าวนะครับทะเลนะครับตรงนี้เชียนใหญ่นะครับ เฮ้ยไม่ใช่สิครับอ่าตรงนี้มันเป็นระโนด ว่าบรรยากาศดีนะครับน้ำทะเลที่นี่สีสวยด้วยนะครับที่นี่อำเภอระโนดนะครับ จังหวัดพัทลุงนะครับริมทะเลนะครับ โอ้ตรงนี้ว้าวมากเลยครับ โอ้เป็นร้านเล็กๆที่แบบบรรยากาศดีมากน้ำทะเลสีสวยนะครับเล่นน้ำทะเลได้นะครับ นี่มีเรือทำประมงด้วยครับอาหารทะเลที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะสดๆหน่อยนะครับ อ่า นางรอเธอที่สมิลา อ่าเนี่ยอาหารทะเลที่นี่สดๆจะไม่สดได้ไงอ่าเพื่อนๆเห็นไหมครับ นะ เรือกำลังเข้าฝั่งนะครับ วันนี้อากาศเป็นใจนะครับทำให้เราเนี่ยได้มานั่งดื่มด่ำนะครับ กับบรรยากาศ อาหารมาแล้วนะครับ มื้อนี้ของเรากินกันอยู่แค่นี้ โอ้โหแม่ง คือเจ้าของร้านเขาเป็นห่วงนะกลัวเราจะไม่อิ่มนะครับ โอ้ดื่มด่ำกับบรรยากาศ ริมชายหาดและริมทะเล มื้อเที่ยงมื้อนี้นะครับ อ่ะลุยเลยครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสงขลาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กำลังเดินทางเข้าในหาดใหญ่นะครับเพื่อเข้าไปที่ โรงแรมนะครับในการเตรียมตัวนะครับ ตามที่นัดหมายไว้ในการคุยเจรจาเรื่องธุรกิจนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะนัดเจอกับมิสเตอร์ ปีเตอร์แล้วก็มิสเตอร์บิลลี่ กวางเนี่ยประมาณบ่ายสองนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมีเวลาเตรียมตัวในการที่จะ present นะครับแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูนะครับ ฝนตกนิดหน่อยนะครับ ยังดูบรรยากาศมืดฝนก็มีฝนโปรยๆปลายๆนะครับ
ต่องานเลยเนี่ย
นี่ไงตอนนี้เราผ่าน เราผ่านมาสองสะพานแล้วว่าสะพานอะไรบ้างวะเนี่ย
อันนี้สวยอันนี้สวย
เออนี่สวย
อันนี้สวยอะไร
เป็นพิพิธภัณฑ์หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเป็นที่เอ่อของกรมอุตุ
ได้
ใช่
หรือเปล่าไม่แน่ใจนะไม่รู้นะใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ
มีหอด้วย
ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะว่าอันนี้คืออะไรนะ
สวนป่าเปรม
เออ
สวนป่าเปรม
เอาจริงเหรอ
สวนป่าไป
เออสวนป่าเปรม
ไม่รู้ไง เทศบาลตำบลพะวงนะครับ เออนี่เป็นสวนสวนสวนหย่อมนะครับ นี่หลวงปู่ทวดนะครับ กลางทางสงขลา
มีโลโก้
โรงแรมนะลีการ์เด้น
มีการเล่น
มีปีเตอร์บิลลี่บอกว่าต้องมาพักที่นี่นะอยู่ต้องมาพักที่นี่ โรงแรมกี่ดาวนะ ห้าดาว
ลีการ์เด้นสามดาวครึ่ง
สามดาว
สามดาวครึ่ง
โอ้โหโอ้โหแม่งสุดไม่สุดโอ้โหสูงอีเหี้ย
จริง หนังใหญ่
ครับไม่ได้ใส่ ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่โรงแรมมาแกรนด์การ์เด้นนะครับ หาดใหญ่นะครับติดต่อดูห้องพักนะครับ เนี่ยเป็นชั้นสิบนะครับ ติดต่อห้องพัก ไอ พี เอส นำทีมไปก่อนนะครับ แหมผมมาเจออะไรนะครับ คิดดูเองนะครับว่าโรงแรมที่นี่เนี่ย ดูสภาพจากโทรศัพท์สาธารณะเครื่องนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมเนี่ยไม่เห็นโทรศัพท์แบบนี้มานานแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงห้องพักแล้วนะครับ เอาก่อนดิ <laughs> อันนี้ขนของนะครับ เดี๋ยวจะ เอาให้ลูกค้านะครับ อันนี้ห้องของโรงแรมอะไรนะแกรน แกรนการ์เด้นพาร์ค โอ้โห ผมแม่งคุณกลัวความสูงอยู่แล้วว่ะ เตียงว่างนะครับ ใครว่างก็มานอนข้างๆได้ การเจรจาวันนี้นะครับก็ถือว่า ได้ผลปริมาณหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเสียทุกอย่างนะครับ ก็ต้องรอคู่ค้าของเราว่าเขาจะมีความชัดเจนให้เราแค่ไหนนะครับ แล้วจริงๆวันนี้เขาต้องควรต้องจ่ายให้เราประมาณ สามแสน บาทนะครับ แต่วันนี้คือเขาเอาเงินของ ประเทศเขามาให้ผม และผมไปแลกเป็นเงินไทยก็ได้มา ประมาณแสนหนึ่งนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันขาดไปอีกสองแสนนะครับ ก็บอกว่าวันที่เก้าเขาจะโอนมาให้อีกนะครับ สองแสนกว่าบาทนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จบคลิปนะตั้งแต่การเดินทางจากกรุงเทพนะครับ ลงมาถึงหาดใหญ่นะครับ เพื่อธุรกิจนะครับไม่ได้เป็นธุรกิจผิดกฎหมายด้วยนะครับ เป็นธุรกิจที่เรานะครับ ทำแล้วมันดีนะครับ ดีที่สุดแต่ผมก็ไม่เปิดเผย เพราะเดี๋ยวจะ มีคนบางคนบางกลุ่มนะครับ มาแย่งลูกค้าไป นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดแชร์กดถูกใจ นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ ไว้ทำคลิปต่อไปให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ในการไปประกวดพระเครื่องหรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพื่อเป็นการ สะท้อนหรือมุมมองพลิกมุมมองได้ความรู้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ คนอย่างผมเหลือที่จะกลับห้องคนเดียว อย่างน้อยผมก็มีพี่แอด
หมดแล้วเหรอ หมดแล้วเหรอ